ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิว โรงแรมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง เราได้มาในสามคืนนะคะ คืนละ เท่าไหร่นะ ก็นั่นแหละ สองแปดแปดแปดไปคูณเอาเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าได้อะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ
Okay.
ก็เรามาพักทั้งหมดสามคืนนะคะ ไปดูกันเหนื่อยมากวันนี้ ก็อันนี้เนาะประตูห้อง เปิดมาก็จะมีแบบนี้ ไม่มีที่ล็อกนะคะ มีแค่ที่ล็อกตรงนี้ เนาะ แล้วก็ แค่นี้เลย โอ้ย มันเล็กมาก เราก็ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้ ก็มี ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเปิดออกอย่างนี้ ห้องน้ำ นี่ มี อ่า อันนี้ก็คือใช้ไปแล้วคืนหนึ่งเนาะ เขาก็เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวให้ นะคะ เมื่อเช้า ห้องน้ำนะคะ ก็จะเล็กนิดนึงห้องน้ำ แล้วก็ มีเตียงนอน มีเตียงนอน แล้วก็มีกระจก แต่ว่ากระจกก็จะใช้การไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันมืด <laughs> มีเตียงนอนนะคะ สำหรับสองคน
เข้าไปยืนในห้องน้ำถ่ายด้วยดิ
แล้วก็จะมี กาต้มน้ำให้แก้วน้ำสองใบ แล้วก็มีกาแฟให้นะคะ มีชา มีชาให้ แล้วก็ เต้าเสียบนะคะ ก็จะสามารถใช้ปลั๊กจากไทยได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาอะแดปเตอร์มา ถ้ามาพักที่โรงแรมนี้ เอ้ย อะไรนะ ไม่จำเป็นต้องเอาปลั๊ก universal มา อ่า แล้วก็มีทีวีให้ดูด้วย แต่ว่าไม่ได้ดู อ่า มีแอร์ให้นะคะ มีแอร์ มีแอร์ให้ด้วย อ่า แล้วก็ อืม ก็จะมีพื้นที่ในการเดินอยู่นะคะทุกคน อืม ก็ ก็กว้างอยู่ แต่ว่าจะเปิดกระเป๋าไม่ได้ ก็จะมาเปิดกันกันตรงตรงนี้นะคะ เปิดกระเป๋าอะไรต่าง เนาะ อืม อ่า ต่อไป ต่อไป มีโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีนี่ มีหน้าต่างให้ด้วยตรงนี้ มีหน้าต่างด้วย
ระวังโดนลิงตัวเองนะ
ฮะ
ลิง ลิงเหนียว
มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้อะไร นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โรงแรมของเรา ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับราคานี้นะคะ ใกล้ใกล้
chainatown
ใกล้ เอ็ม อาร์ที
ใกล้เอ็ม อาร์ ที ใกล้ตึก potato
เดินประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ โอเค
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ จะมีที่ฝากกระเป๋าให้ด้วย
นี่นะคะ ห้องเรา ห้องสองหนึ่งสอง
สองสองสี่
โรงแรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีห้องเยอะมาก ก็ลงลิฟต์ไปนะคะ แล้วก็ลงลิฟต์ไปตรงนี้นะคะ ลงลิฟต์ลงลิฟต์ วาง สวยๆเปิดไปก็จะเจอตรงนี้นะคะชั้น นี้นะคะ มีห้องอาหาร เหมือนมีเป็นเลาจ์ให้นั่ง พักนะคะ โอเค เป็น reception อันนี้มีโซฟาให้นั่งด้วย สวยมาก สำหรับใครที่อยากมาพักโรงแรมนี้นะคะ ก็สามารถจองมาได้เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ในการเดินทางนั่นนี่นะจ๊ะ เดินทางง่ายอยู่ โอเคค่ะ ก็ขอรีวิวไว้ประมาณเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fuck.